ละครชีวิตรักเส้นทางดวงดาวตอนที่ 6 โจทย์ต่อไปเป็นโจทย์เล่นดนตรี เบเบ้โล่งอกเพราะเธอถนัดดนตรีทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เปียโนไวโอลิน แต่สองสาว นิด วุ้น กลับเล่นดนตรีไม่เป็นเลย เอายังไงดีอะวุ้น เราสองคนเล่นดนตรีไม่ได้ มีหวังโดนตัดคะแนนโดนโหวตออกแน่ นั่นน่ะสิ ฉันก็เล่นไม่เป็นนะ วุ้นคิดหนัก แต่ครูกลับจับคู่ให้เธอกับเบเบ้ ให้เบเบ้ช่วยสอนเธอ ครูคะ ทำไมจะต้องให้เบเบ้ไปสอนวุ้นด้วยล่ะคะ เราทุกคนเป็นคู่แข่งกันไม่ใช่หรอ ทำไมต้องมาสอนให้กันด้วยล่ะ อย่าไปคิดอย่างนั้นสิจ้าเบเบ้ พวกเราทุกคนที่ได้อยู่ในบ้านเส้นทางแห่งดวงดาว เป็นคู่แข่งกันก็จริง แต่หลังบ้านเราควรที่จะสร้างมิตรภาพเอาไว้นะจ๊ะ ก็ได้ค่ะ สอนก็ได้ แต่เบเบ้ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกนะคะ ครูเชื่อในศักยภาพของเธอจ้ะ ที่ครูให้เธอช่วยสอนวุ้น ไม่ใช่ว่าครูสอนไม่ได้ แต่เป็นเพราะครูอยากละลายพฤติกรรมของพวกเธอ ให้พวกเธอรักกัน ออกไปข้างนอกจะได้เป็นเพื่อนกันได้นะจ๊ะ ก็ได้ค่ะครู เบเบ้จำใจต้องสอนวุ้นทั้งที่เห็นเธอเป็นคู่แข่ง ทำไมฉันจะต้องมาสอนเธอด้วยฮะ เล่นอะไรไม่เป็น ยังมีหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านเส้นทางแห่งดวงดาวอีก นี่ ครูให้สอนก็สอนเธอนะ สอนดีๆล่ะ อย่าลืมว่าถ่ายทอดสด ถ้าสอนฉันมั่วๆแล้วก็ ฉันแฉเธอแน่อย่าเบเบ้ ฉันจะสอนเธอดีๆ ให้เธอชนะฉันทำไมฮะ ฉันก็ต้องสอนมั่วๆ ให้เธอดีดกีตาร์มั่วๆ เล่นเปียโนมั่วๆสิ ทำไมอ่ะ กลัวว่าฉันเล่นเก่งกว่าจะชนะหรือไง ฮะ ไหนว่าตัวเองเก่งมากไง ทำไมกลัว ไม่มีทาง คนอย่างเธอน่ะเหรอ ที่ฉันจะกลัว ฮะ เบเบ้จำใจต้องสอนวุ้น ภาพความใกล้ชิดสนิทสนมกัน ทำให้ผู้ชมทางบ้าน ต่างอยากให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่จิ้นกัน โธ่ดูสิ คู่วุ้นกับเบเบ้ น่ารักชะมัดเลยอ่ะ เหมือนเขาจะจีบกันด้วยนะเธอ ดูสินั่งใกล้กันเลยอ่ะ แต่เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงนะเธอ จะมาจิ้นอะไรกันล่ะ ผู้หญิงกับผู้หญิงก็รักกันได้อ่ะ สมัยนี้ละ เขาเปิดกว้างเสรีในเรื่องความรักเรื่องเพศอย่ะ แต่ว่าเขาก็น่ารักดีอะเนาะ แกดูสิ มุ้งมิ้งสอนกันน่ารักมากเลยอะ คนหนึ่งร้องคนหนึ่งดีดกีตาร์ โอ้ยน่ารัก เมื่อกระแสคู่จิ้นมาแรง ทั้งเบเบ้ทั้งวุ้นจำใจต้องเอาใจแฟนคลับด้วยกันทำสวีทหวาน เพราะแฟนคลับบอกว่าถ้าทั้งคู่จิ้นกันก็จะกดโหวตให้ อร่อยไหมจ๊ะเบเบ้ อร่อยจ้ะวุ้น นี่เราไปช่วยกันย่างไส้กรอกตรงนั้นดีมะ เพื่อนๆในบ้านน่ะจะได้กินด้วย เอาสิ เดี๋ยวฉันไปช่วยเอง ย่างดีๆสิวุ้นมันไหม้หมดแล้ว เบเบ้ก็อย่าพึ่งสิ ไฟมันแรงเกินไป เอาไฟลงอีก ก็ได้ก็ได้ ทำไมต้องดุด้วยอ่ะวุ้นน่ะ ทั้งคู่คุยกันกระหนุ่งกระหนิง ช่วยกันปิ้งข้าวโพดไป ย่างไส้กรอกไป พอได้แกล้งทำเหมือนรักกัน ก็ปรากฏว่าทั้งคู่ทะเลาะกันน้อยลง วันหนึ่งเบเบ้ลงไปว่ายน้ำเพื่อออกกำลังกาย แล้วเธอก็จมน้ำ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันเป็นตะคริว ช่วยด้วย เสียงเบเบ้นี่นะ วุ้นที่กำลังซ้อมร้องเพลงอยู่แถวนั้นพอดี ตกใจรีบกระโดดลงไปช่วย ผู้ชมทางบ้านเห็นจากหน้าจอก็ใจหายใจคว่ำ ตัวเบเบ้เองหลังจากจมน้ำก็เป็นไข้หนัก วุ้นอยู่ห้องด้วยกันก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อน ฉันเอาข้าวต้มมาให้อ่ะ กินสิ กินเสร็จแล้วจะได้กินยา ในห้องไม่มีกล้องจับหรอก ไม่ต้องมาทำเป็นญาติดีกับฉันก็ได้ ฉันเต็มใจ เธอกับฉันยังไงก็อยู่ในห้องด้วยกัน ฉันไม่ดูแลเธอ แล้วใครจะดูแล กินซะ จะได้กินยา อย่างเธอเหรอ เต็มใจที่จะช่วยดูแลฉันน่ะ ยีวุ้น จะกินไม่กินข้าวอ่ะ ถ้าไม่กินฉันจะได้กินเอง กินสิ หิวจะแย่อยู่แล้ว ทีหลังก็อย่าไปเล่นน้ำ เล่นหน้าหนาวแบบนี้ก็เป็นตะคริวอะสิ ก็ฉันอยากว่ายน้ำอ่ะ ช่วงนี้ไขมันฉันเยอะ ใส่ชุดอะไรก็ไม่สวย เธออยากจะว่ายกับฉันไหมล่ะ ฉันจะช่วยสอนว่ายน้ำให้ เออ ก็ได้ ฉันไปว่ายเป็นเพื่อนเธอก็ได้ นิดกับอาร์ตเล่นปิงปองด้วยกัน ทั้งคู่เข้าขากันได้ดี เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่สาวๆอยากจะให้รักกันจริง มีคนโหวตให้เราด้วยอ่ะอาร์ต เขาบอกว่าอยากให้เราเป็นคู่จิ้นกัน ตลกเนาะ ถึงพวกเขาไม่จิ้นกันเราสองคนก็สนิทกันอยู่แล้ว แต่วุ้นกับเบเบ้สิ สองคนนี้คงปวดหัวกันน่าดู แล้วนิดว่าสองคนนั่นน่ะเขากิ๊กกันจริงๆหรือเปล่า ไม่หรอก วุ้นน่ะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิง เขาไม่ชอบผู้หญิงหรอกเขาชอบผู้ชาย แต่ว่าที่จำใจต้องอยู่กับเบเบ้แบบนั้นน่ะ เพราะว่ากระแสคู่จิ้นของสองคนเนี่ยมาแรงมากเลย ผู้ชมทางบ้านน่ะอยากให้พวกเขาอ่ะกิ๊กกัน แต่เราว่า ทั้งคู่ก็ดูสนิทสนมกันดีนะ ถ้าจะบอกว่าเล่นละครก็เล่นได้เนียนมากเลยอะ ก็แค่ทำตามกระแสคู่จิ้นน่ะ อย่าไปคิดอะไรมากเลย แต่สำหรับคู่เราอะไม่ได้ทำตามกระแสหรอกใช่ไหมนิด อาร์ตพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะ เราอยากเป็นคู่จิ้นในชีวิตจริงของนิดอะ บ้า อาร์ตพูดอะไรของอาร์ตเนี่ย นิดทำหน้าตลก เพราะไม่ได้คิดอะไรกับอาร์ต แต่มินนี่สาวลูกครึ่ง roommate ของเธอ แอบชอบอาร์ตอยู่ เดินเข้ามาหา อาร์ต มินนี่อยากเล่นด้วยอ่ะ ขอมินนี่เล่นปิงปองด้วยหน่อยสิ เอาสิมินนี่เล่นเป็นหรือเปล่า เล่นยังไม่เป็นอ่ะ อาร์ตช่วยสอนหน่อยสิ ได้ได้ได้มาเลยมาเลย อาร์ตเล่นเก่งจัง ดูสิ มินนี่เล่นอะไรไม่ได้เลย สนุกไหมล่ะ มินนี่ ดีมาก ดีที่สุดเลย ตายเธอ ทำไมอาร์ตไปเล่นปิงปองกับยิมมินนี่ล่ะ ไหนว่าเป็นคู่จิ้น รักนอกจอกับนิดไง ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย แบบนี้แปลว่านอกใจนิดนะเธอ งั้นฉันไม่โหวตให้อาร์ตละ ฉันไม่ชอบผู้ชายหลายใจ เมื่อเช้ายังเห็นจีบนิดอยู่เลย ไปไปมามามาจีบมินนี่แล้วฉันไม่ชอบยายมินนี่ ฉันก็จะไม่โหวต ฉันไม่ชอบ ฉันก็ไม่ชอบผู้ชายแบบนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเส้นทางแห่งดวงดาวตอนที่ 6 ค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าวุ้นกับเบเบ้เขาจะกิ๊กกันจริงหรือเปล่าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ